กันแล้วใครมีบอลค่ะยกมือขึ้นค่ะ ชูมือขึ้นนะคะ อ่า เราจะใช้วิธีการนะคะไม่ต้องมาแย่งกันหน้าเวทีเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เดินแจกเลยนะคะ
เห็นชมพูไหม เอ้าหายไปไหนแล้วแม่นาง ฮะ อาตอม
ลูกบอลผู้โชคดีหมายเลขที่หนึ่งได้แก่ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะใครได้หมายเลขบอลหมายเลขยี่สิบห้าวิ่งขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ลำดับต่อไปหมายเลข สิบเก้าค่ะบอลหมายเลขสิบเก้าอยู่กับใครวิ่งมาบนเวทีได้เลย หมายเลขสิบเก้าอยู่ที่ใครคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะบอลหมายเลขยี่สิบเก้าเป็นผู้โชคดีอยู่ที่ใครคะ หมายเลขยี่สิบห้าสิบเก้าและยี่สิบเก้านะคะ อยู่ไหนคะ บอลมีครบไหม อันนี้บอลหมายเลขอะไรคะ สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้าอยู่ที่ใครคะบอลอยู่ที่ใครคะ สิบเก้าค่ะหมายเลขสิบเก้าบอลหมายเลขสิบเก้าอยู่ที่ใครคะหมายเลขอะไรคะสิบเก้าอยู่ที่ใครคะ หมายเลขสิบเก้าไม่มีขอซ้ออีกเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขโชคดีนะคะเป็นหมายเล สามสิบเก้าค่ะ รับของรางวัลนะคะจากคุณรุ่งทิพย์พรพจนามาที่ปรึกษานายกนะคะ อ่าหันมารับของรางวัลได้เลย
โอ้จะหาเจอยังไงวะเนี่ย
อ่าลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตนะคะ เชิญเจ้าหน้าที่ออกสลากนะคะเตรียมอุปกรณ์สำหรับออกรางวัลด้วยนะคะ
หาลูกไม่เจอแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่นะคะออกสลากนะคะเตรียมอุปกรณ์สำหรับออกรางวัลด้านหน้าได้เลยค่ะ รอรับมอบของรางวัลด้านล่างค่ะด้านล่างด้านบนได้เลย
เชิญด้านบนครับเชิญด้านบน อุปกรณ์ออกรางวัลนะครับเราไปยืมมาจาก กองสลากกินแบ่งรัฐบาลมานะครับวันนี้
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกินแบ่งหรือกินรวบนะคะวันนี้บอกแล้วนะคะของเราไม่มีการล็อกของรางวัลนะคะ ออกหวย
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ออกสลากนะครับ
อ่า
ประจำ
ขอแปลงร่างขออนุญาตนะคะอ่า